สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเช้านะคะ ดูปกคลิปกันแล้วเนาะว่าวันนี้จะไปไหนกันนะคะ ดูที่แขนดิฉันที่ฉันยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ ดิฉันไปปาร์ตี้เมื่อคืนมาเดี๋ยวถ้ามี insert ภาพ เดี๋ยว insert นะคะ แต่ตอนนี้ทานข้าวก่อน <coughs> ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยนะคะ จะบินตอนสี่ทุ่มนี้แล้วนะคะเอ่อ vlog นี้น่าจะได้ออกประมาณปลายเดือนธันวานะคะ ของปีเจ็ดหก เพราะว่าอัดหนึ่งปี <coughs> ตัดต่อหนึ่งปี แล้วก็ใส่เสียงอีกหนึ่งปี ก็รวมๆสามสี่ปีประมาณนี้กว่าได้ลงเนาะเออเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็กินเป็นแบบ feel ต้มยำตัวแม่แบบต้มยำเย็นตาโฟอะไรเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋ากันต่อเลยมั้งนะคะ วันนี้สบายๆค่ะ ดูกันยาวๆไปเลยพ่อแม่แสดงนะคะเห็นไหมพลังของเมคอัพ <laughs> ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการที่จะเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อที่จะไปสนามบินกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ดิฉันก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะสลับกล้องได้เปล่าวะเนี่ยใบเดียวพออยู่กับเป้ ไม่ใช่เป้สิ กระเป๋า bag ใบเดียวแบบ feel ตัวแม่ไง เออแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่นั่นนะคะ เครื่องบินเอ่อออกประมาณสี่ทุ่มเนาะแต่น่าจะได้บินจริงประมาณเที่ยงเที่ยงคืนแหละ ไปถึงโน่นก็ประมาณหกโมงเช้า ใดๆก็คือหลับแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยว ส่วนเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาอธิบายอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเข้าเกาหลีแต่จริงๆตอนนี้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเนี่ยรู้สึกง่ายขึ้นนะ แต่มีนารู้สึกว่าก่อนที่จะเป็นหนึ่งตุลาอะไรไม่รู้อันนั้นอันนี้อันนู้นเยอะไปหมด จริงๆอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่นาไป survey ตามภาษาแบบบ้านๆอ่ะ แบบว่าคนที่ไปบ้านๆอ่ะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันดีกว่าถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ารองเท้า ซึ่งดิฉันนั้นยังไม่ได้เอาใส่กระเป๋าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปการบินไทยกันดีกว่าทุกคนเช็คอินแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ วันนี้บินแบบ business class นะคะ วันนี้จะไปที่โซลนะจ๊ะ อินชอน International นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะแบบนี้เลยใดๆไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปนั่งลาฟกันก่อนนะคะ ไปนั่งทานข้าวก่อนนะจ๊ะ เออเออ
ทางนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวไปทางนี้ค่ะ
รอเครื่องออกนะคะ ก็ขออัดเป็นเสียงดีกว่าเนาะเพราะว่าบนเครื่องเสียงดังมากนะคะทุกคนคือตรงนี้ค่ะมันจะเป็นตัวของแบบ อ่าเหมือนของกินบนเครื่องใช่ไหมแต่มันแบบ เอาอิ่มก็คงไม่ใช่อะนะเออบนเครื่องก็จะอารมณ์แบบนี้นะคะมันเป็นขนมเหมือนโมจิอะไรใดแค่นั้นแหละ ก็ตอนที่เราเข้าไปใช่ปะมันก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากนะคะแต่มันก็ ชินแล้วอะกับการพูดแต่ก็เลยแบบว่าเออนิดนึงนะคะภาษาตัวแม่เนาะ <laughs> ให้ทายว่าคลิปนี้ไม่น่าพูดคำว่าตัวแม่ประมาณกี่ครั้งนะคะที่อินชอนนะคะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราพร้อมเที่ยวเต็มที่แล้วคุณพี่ เดี๋ยวเราไปที่เที่ยว ถ้าถามมีนาว่าตมเกาหลีน่ากลัวไหมตอบตรงว่าไม่น่ากลัวนะคะอย่าเล่นโทรศัพท์นะคะแล้วก็ตอบตามที่เขาถามว่าคุณมาทำอะไรแค่นี้เองแล้วก็เข้ามาง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ กันเลยดีกว่านะคะ In Korea yes อากาศที่นั่นนะคะก็จะประมาณแบบติดแอร์ทั้งวันน่ะเออมันก็จะหนาวหนาวหนาวๆออกมาแล้วเหมือนแบบ
โอเค นึกว่าจะอันนี้ละ
เออมันติดแอร์อารมณ์ feel นั้น
เกือบแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่รถแล้วนะคะเพื่อที่จะไปที่โรงแรม <coughs> ตอนนี้อากาศอยู่ที่เท่าไหร่นะแม่ สิบแปดนะ
ไหนเดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวไปดูมาดูก่อน อ่าจริง อากาศของเราตอนนี้ก็คืออากาศข้างนอกก็คือหนาวมาก
สิบสามองศา
หนาวแม่หนูขอให้ดูหน่อยสิบสามองศานะจ๊ะ เออข้างนอกก็จะมีความแบบเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆมันก็อารมณ์แบบหกโมงเช้าบ้านเราอะไรเงี้ยก็รถยังไม่สัญจรเยอะแล้วก็ หมอกเต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้ นี่ก็
ต้องหาเวลามาเกาหลีต้องมา
หนาวมาก <laughs> ตอนนี้คือหนาวมากอะทุกคนค่ะคือแบบว่าไม่คิดว่าแบบ เออ ที่มาของคำว่าติดแอร์มีอยู่จริง ติดแอร์มีอยู่จริงดูถนนดิ คือฉันต้องเหนื่อยแค่ไหนในการเดินแท็กซี่สวยมากเลย เอ๊ะเป็นไง ตอนนี้ดิฉันก็เดินนะคะเพราะว่ารอพี่สาวนะคะทำ surgery นะคะดิฉันก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะคะ ของที่นี่นะ บอกเลยว่าวันนี้ ตอนนี้อากาศหนาวมาก คือหนาวแบบ คือไอ้อย่างเงี้ยก็ยังจะเอาไม่อยู่เลยอะ คืออากาศหนาวมากเนี่ย นี่ก็จะเป็นแบบตรอกซอกซอย ของเขานะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดู แต่ว่า มันจะอันตรายหน่อย เพราะว่าเราต้องระวังรถด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เออ เนาะ อะค่ะ ก็จริงๆแล้วอะเกาหลีใต้อะเป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากเลยนะ จริงๆตมเกาหลีไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้มีความน่ากลัวขนาดนั้นนะ มีนาคิดว่าอย่างนี้นะ เออ แล้วก็แบบมันมันเย็นจนแบบเออคนที่เนี่ยกูรู้แล้วทำไมเขาถึงแบบใส่เสื้อผ้ากันแบบ เออ น่ารักกันจังอะไรเงี้ย เราพากันไปที่ตรงข้ามก็ได้ ปะปะปะดาปะปะดา นี่ อ่ะนี่ นี่ค่ะ จะพาไป เราจะพาทุกคนไปนะครับ อืม เราจะพาทุกคน ก็จะมีร้านเนื้อเป็นเนื้อย่าง เนื้อใดเนื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็จะมีร้านแบบ แต่ว่าคนไม่ค่อยมีเลยอะ คนเขาดูเงียบเหงากันจังหรือว่าเขา จริงๆอะอยากเดินแบบพวกตลาดพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเดินแบบนี้แทน จริงๆถ่ายจากมุมนี้ก็สวยนะเนี่ย อาแชะแบบนี้ แชะแบบนี้เลย เออ ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงมามีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เห็นปะทุกคนคือมันหล่อมันหล่อแบบ หล่ออะไรนักหนาแบบ หล่อเหมือนในซีรีส์อะที่เราดูแบบว่าไอ้พวกซนๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบแก๊งซน <chuckles> ไอ้พวกแก๊งซนน่ะเราเป็นแก๊งอ้วนอะเนาะเอออยากถามอะไอ้สกูตเตอร์แบบเนี้ยคือเขาแบบว่า เขามีกันทุกบ้านเหรอหรือว่าไงคือเขามีกันทุกมีกันตลอดหรือว่ายังไงอุ๊ยตรงเส้นนี้สวยมาก ดูดิ อารมณ์แบบว่าหนังแบบ หนังอ่ารักสุดใจยัยวาวุ่นเอาไม่ใช่ <chuckles> เออทุกคนแบบว่าเราเดินมาก็ไกลอยู่นะเป็นกิโลเลยวันเนี้ย เออดีงามแล้วก็คนเกาหลีเป็นคนที่ชอบเดินมาก เดิน เพราะด้วยความที่อากาศเขาดีด้วยถูกไหมอากาศเขาดีเขาก็จะเดินเดินไปร้านนั้นเดินไปร้านนี้เดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้ได้แบบ โดยที่เขาไม่ต้องอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดแมสได้แล้วนะ แต่ก็ใส่ไว้ก็จะสะก็จะดีกว่าแหละเออเดี๋ยววันนี้เราไปหาของกินก่อนดีกว่านะคะวันนี้เรามีห้าหมื่น วอนไปเลย ก็ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเอาออกมาแค่นี้เรามาดูว่ามันจะมีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ ร้านข้างๆแต่เหมือนแบบว่าร้านที่เหมือนแบบอารมณ์แบบว่าถ้าเป็นอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย ตลาดนัดเนี่ยหามันต้องไปอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยมันถึงจะมีอะถ้าเป็นประเทศไทยก็คงจะมีแบบ มีเต็มเปี่ยมอะมี มีเยอะแล้วอะถูกต้องไหมเออ แต่ถ้าที่นี่ไม่มี อะทุกคนดูนี่สิ เห็นเปล่า คือเขาจะเป็นแบบแฟชั่นกันแบบ fast fashion กันมากข้างล่างนี่เป็นอะไรอะ น่าจะเป็นอารมณ์แบบเอมบาซีเหรอ
ก็มินิมาร์ทของเขานะคะ จะบอกว่าขนมทุกยี่ห้อบนโลกที่แบบน่ากินคือมันรวมอยู่ที่นี่หมดแล้วนะคะ ร้าน จี ยี่สิบห้า คือ
นี่นะคะมีนาก็มาฝากท้องตรงนี้บ่อยมากนะคะ
ไม่อยู่ไม่ไม่อดตายแน่ๆอ่ะอืม
จะบอกว่าทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้ได้เลยเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ย ไอ้ซุปเนื้ออย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยคือหมดละ กินไปสองวันติดเลยเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก อันนี้พูดตรงๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเราต้องมาเวฟเอง แล้วก็การจัดขยะของเขานะคะ เขาจะมีการแยกขยะแบบนี้ เห็นปะ คนเกาหลีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือซุปเปอร์ซุปใจมาร์เก็ตของเขานะคะ
แท็กซี่ที่นี่จะไม่ค่อยมีคนขึ้นกันนะคะ เพราะว่าราคาเขาก็สูงอยู่เนาะ เขาก็เลยหันไปที่รถไฟฟ้ากันแทนนะคะ ใช่ จะบอกว่าปลื้มปิติเรื่องแสงของที่นี่มากทุกคน แสงที่นี่ไม่เหมือนที่ไทย มีนาพูดแบบนี้เลย ไม่เหมือนเลย เพราะว่าแสงที่นี่เขาจะมีความนุ่มนวลละมุนมาก ดูสิ นี่คือกล้องสดนะคะทุกคน คือทำให้หน้าเราอ่ะ คือลงรองพื้นแบบแทบจะไม่ต้องลงอะบางมากๆอะแต่สามารถทำได้แบบ อันนี้เรามาวัดโพอึนชานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดพงอึนชานะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศานะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นไงก็คือแบบว่า ก็ยังแบบ อย่างนี้อยู่นะคะ อ้าว คือวัดนี้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ คนที่นี่เขาก็จะนับถือกันจำนวนมากนะคะ เออแต่หัวฟูไปไหน
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นซุปนะคะ เป็นซุปอุด้งเนาะ แล้วก็ใส่กิมจิ จะบอกว่ารสเผ็ดสะใจมากนะคะ คือมีนาชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว เออ แล้วตรงนี้ก็คือเขาบริการดีมากนะคะ นี่ใครมาเกาหลีต้องกินอะไร กงชาใช่ไหม จะบอกว่า อ่า อืม ก็อร่อยดีนะคะ อร่อยค่ะ ก็คือต้องกินน่ะ คือแต่ว่ารสชาติเขาก็จะออกแนวแบบนวลๆ จะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนที่ไทย ต้องพูดแบบนี้ดีกว่า แล้วแต่คนชอบ
เดี๋ยวนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอสมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในคือใหญ่โตโออามาก คนเยอะมากด้วย
อ่า แล้วข้ามถนนกันนะคะ คนเกาหลีข้ามถนนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก คือทุกวินาทีเขาจะมีแบบว่าให้เราเดินข้ามโดยที่เราไม่ต้องกดสัญญาณไฟอ่ะ ดีเวอร์ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เมียงดงกันต่อนะคะ โดยการใช้รถโดยสารแท็กซี่นะคะ จะเห็นแต่ทริปนี้จะใช้แค่แท็กซี่เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ เพราะอำนวยความสะดวกให้มากที่สุดนะคะ เมียงดงเป็นตลาดที่น่าสนใจค่ะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ของน่าจะน้อยลงแล้วแหละ ตามสภาวะเนาะอาจจะมาเติบโตได้อีกสักประมาณ อะไรอย่างเงี้ยปีหน้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะ
เมียงดง
เมียนดง วันนี้ออกกล้องหน่อยนะ
ค่ะ
เมียนดง วันนี้เราก็ต้องหลบหน้าคนเกาหลีนิดนึงนะคะทุกคนนะแต่แบบว่ามันเห็นได้ไม่เต็มที่นะคะ
ขายยังไง
อันนี้ How much? Two thousand?
Thousand.
Yes. เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินนะคะ เดี๋ยวจะให้อินเสิร์ตเป็นดูนิดนึง เขาจะเอากุ้งอะค่ะมา grill แบบว่าบนกระทะแต่มันจะเป็นกุ้งสดเหมือนบ้านเราที่แหละเอามา grill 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 กับเนยไหม เออต่างๆการันตีเขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็จะให้เราโรยแบบชีสโรยอะไรเองอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมด six thousand หกพันวอนนั่นเอง ราคาหล่อมากจะบอกเลย อันนี้ก็เป็นกุ้ง หกพัน วอนนะ คะ หกพันวอน
Wetin I dey talk? Na serious talk I dey talk o. No be tranga ears pikin. Listen. In this world.
ตอนนี้เราก็ จะพามาที่แบบ ร้านนะคะ เพื่อจะมาดูสินค้าเกาหลีจะบอกว่า อีดีซีที่เนี่ยคือแบบ มีแต่ของที่แบบยังไม่ได้เข้าไทยอะไรต่างๆ แล้วก็มาซื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อที่นี่กัน
ไหนอะ
ที่นี่มีของเยอะมากทุกคนที่เป็นของเกาหลีแบบมาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงไหนอะจะบอกว่าไง
ทัสคาบี้นะคะ พวกนี้น่ากินเนาะที่พี่จอยบอก อ๋อ
ทำไมอะ พี่เขาว่าอะไรวะเขามาชี้อะไรอะ เมื่อกี้เขาหันมามองแล้วยิ้มใหญ่เลย
เออ
ทำไมอะ
ความสวยไง
ห้องน้ำไงวะ
เขาหันมามองเพราะความสวยไงแม่อุ้ยไม่ได้ไม่ใส่แว่น เออ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านทัสคาบี้ของที่เกาหลีนะคะอุ้ยน่ากินมาก
พี่จอยคะนี่กินได้เลยเหรอ ทานได้เลยค่ะ
มาค่ะทุกคนมันอยู่ย่านกังนัมนะคะ ที่เนี่ยบอกเลยว่าต้องมา เพราะว่า
คุณแม่นั่งเลยเข้าไปนั่งเลยค่ะ
พี่สาวหนูแนะนำเลยว่าต้องมากินที่นี่ แม่นั่งเลย
อันเปื้อนค่ะ ค่ะ ไปกันเพื่อนดีกว่า
วันนี้นะคะก็มาเดินย่านแบรนด์เนมแบบตัวแม่นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เกียรติสถานที่ที่เกาหลีเขาจะบอกว่าแบรนด์เนมทั้งแถบนะคะ สวยมากถ้าเป็นย่านเนี้ย ไม่รู้ว่าย่านอะไรนะหาเอาเองเถอะทุกคนค่ะ
เมนูแรกนะคะ จะเป็นริซอตโต้นะคะ บวกด้วยตัว meat เนื้อนะใช่ไหมเนื้อหรือหมูไม่รู้ นั่นแหละ สวยมาก มากับผู้ร่วมทริปนะคะ เปิดเผยหน้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามาขายหอยแครง
ฉันก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าหน้าดิฉันเนี่ยสู้แสงของเกาหลีได้นะคะ บอกเลยค่ะหนากว่าซีเมนต์ที่บ้านคุณก็มีหน้าดิฉันเนี่ยนะคะ จะบอกเลยว่าแต่งตาเห็นไหมกรีดตาจะถึงหลังหูแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านโอลิโกนะคะ ตรงเอ่อกรุงโซลนะคะ แยกสามสิบหกซอย ซอยเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ร้านนี้จะบอกว่าเป็นร้านดังมากนะคะ เพราะว่าใครๆหลายคนก็ต้องมา เดี๋ยวมาดูเมนูแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูแรก เราจะกลับกล้องก่อน
เดินทางกันต่อค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะไปร้านที่แบบ คนต่อแถวยาวมากนะคะ นั่นก็คือร้านไม่รู้ค่ะ ไปดูกันเองดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าจำไม่ได้
ตอนนี้นะคะ เราก็มากินที่ร้านนี้นะคะ เออโซลานะคะ ร้านนี้ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในร้านนี่ไงมิชลินเขาได้ทุกปีเลยทุกคน นี่ นี่เขาก็จะอยู่กันแบบนี้ นี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังที่จะจัดจานนะคะ แล้วก็จัดถ้วยต่างๆ นี่อย่างนี้นะคะ จัดจัดมา ให้เรา ข้างล่างก็จะมีเครื่องแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย มันอาหารนกเลย <laughs> มันอาหารนกอยู่นะ เออ นี่เขาก็จะมีรายละเอียดที่ดูอะไรกันเลย มีมิอะไรนะ นี่ค่ะแม่ อร่อยมากหรือเปล่าเออยังไม่ได้กินเอา ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านปูดองนะคะ มาเกาหลีก็จะไม่ทานที่ปูดองไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรไม่รู้
โอดาริจิ
โอดาริจินะคะ อยู่ตรงย่านคังนำนะคะ ฝั่งของโรงพยาบาลตรงข้ามบาโนบากีเลยนะคะ ใครที่จะมาต้องขึ้นชั้นสองขึ้นมานะคะ นี่ มันต้องขึ้นชั้นสองแบบนี้ขึ้นมานะคะ ที่นี่ก็จะมีคนดังมากมายหลายคน ที่มาทานที่นี่นะคะ รวมถึงดิฉันเองด้วยนะคะ ดิฉันจะไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็จะมาลงแบบนี้ อ้วนมากเลยอะตั้งแต่นี้ <sighs> ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นอุณหภูมิอยู่ที่สิบ สิบสององศานะคะ และดู คือ ใส่ก็คือสั้นมาก แต่ว่าใส่ถุงเท้า เอ้ย ถุงน่องอะ โอ๊ย แต่ว่าตอนนี้คือต้องรีบกลับห้องแล้ว เพราะว่ารีบหนาวมาก ตอนนี้คือไปเดิน ไปเดินตรงถนนมานะคะ เป็นถนนข้างน้ำนะคะ ที่นี่มีร้านอาหารมาก คือต้องบอกก่อนว่าเกาหลีนี่เป็นอะไรที่เวลาเราเดินไปไหนใช่ปะ ก็จะมีแต่ร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหาร อาหาร แต่ว่าร้านอาหารอะไรเป็นไงรู้ปะ เป็น ปิ้งย่างซะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็กุ้งดองปูดองอะไรพวกนี้ค่ะ ใช่ แต่ว่านี่ที่ฉัน love คืออะไรรู้ปะ จี ยี่สิบห้า จี ยี่สิบห้า มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลย ตั้งแต่กางเกงในยันถุงน่องถุงเท้า มีหมดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ชอบในตรงไหนรู้ปะ ชอบตรงที่ว่าเขามีค่าแบบว่าที่นั่งกินได้แบบว่า เทคเอา a y หรือต่างๆ ก็กินที่นี่ได้แบบกลับบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ รถจะชนดิฉัน แล้วคือคนเกาหลีคือ จราจรคือแน่นมาก หมายถึงประมาณว่า คือจะมาผิดคงผิดคิวไม่ได้จราจรที่นี่เขาจะแบบว่าเป๊ะอีกอย่างหนึ่งนะ เส้นถนนเขาหรืออะไรต่างๆเขาก็จะแบบว่าแบบเป๊ะมากอะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นสำคัญของที่นี่อย่างหนึ่งที่เคยพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปใช่ปะ ว่าถังขยะ เขามีกล้องวงจรปิดด้วยนะ ถังขยะใครที่ทิ้งขยะผิดที่นะ ที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเหมือนแบบติดป้ายประจานไปเลยอะว่าเธอทิ้งขยะผิด นะคะ ถือว่าการมาเกาหลีครั้งนี้ทำให้ทุกคนนะคะถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะ กดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีนาก็ถือกล้องถ่ายเนี่ย ก็บางทีแล้วมันก็อยากจะเก็บบรรยากาศไว้ก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มาถ่ายตลอดนะคะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ
ก่อนกลับเกาหลีนะคะ ก็จัดเนื้อย่างกันไปอีกหนึ่งแมตช์นะคะ ร้านนี้อร่อยมาก อย่าบอก ไม่รู้ว่าลืมไปแล้ว ถึงเวลากลับกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็นั่งรถนะคะ ไปที่สนามบินอินชอนนะคะ เออ ต้องบินกลับที่ไทยแล้วนะคะ ก็ไปรับแสงแดดที่ไทยต่อ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เช็คอินออกมาแล้วนะคะ
<chuckles>
ก็ อ้าว โอเค แม่
เอา refund ก่อนแล้วก็ไปนั่งที่ gate
ค่ะ ตรงนี้ก็ไปทำ ไปเช็คอิน เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ไปตีดตีดตีดบาร์โค้ดด้านล่างก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้า gate เช็คอินเนาะ เออ จากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำการ เอ่อ เข้ามา เอ่อ มาที่ gate ที่ ยี่สิบแปด นี่ตรงนี้เลย อ่า หลังจากนั้นก็เอาตัวพาสปอร์ตอะค่ะ มาจี้ที่นี่แล้วรับเงินที่นี่ได้เลย เป็นเงินสดที่นี่ได้เลยค่ะ ใช่ ไปทำที่ตู้ก่อนนะ เออ โอเค ต้องบอก
วันนี้เรามากินลาบของการบินไทยนะคะ ที่นี่จะบอกเลยว่าอาหารอร่อยมากนะคะ ที่นี่เขาเด่นเรื่องบะมงบะหมี่ใช่ไหมก็มีหมดเลย อาจจะมองไม่เห็นอาหารเลยสักนิดนะคะ เพราะดิฉันก็ไม่อยากถ่ายติดหน้าเขานะคะ อ่า นี่สนามบินนะคะ
ถ้าเป็นตัว Business Class นะคะ
อ่า เรา
ก็จะมาต่อแถวนี้นะคะ ส่วนตัวเป็น Economy ก็จะเป็นฝั่งนั้นเนาะ นี่ไม่ใช่ลำนี้นะคะ จะเป็นอีกลำหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็จะ go ไปที่กรุงเทพนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถอดรองเท้าวางไว้นะคะ วันนี้นั่งกับคุณแม่นะคะ My mom
อันนี้ก็เป็นท้ายคลิปเนาะ วันนี้ก็เดินทางกลับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มีนาก่อนนะ ทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมซื้อประกันกับน้องมีนาด้วยนะคะ <laughs> ทุกคน ซื้อทุกคนนะคะ ดีทุกคนแน่นอนนะคะ อ่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามาเกาหลีเนี่ย คือค่าใช้จ่าย ถ้าพูดตามตรงก็คือว่าก็ต้องเตรียมเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าของกินที่นี่เนี่ย คือกินก็ต้องมื้อละพันขึ้นถูกไหม ถ้าอยากกินแบบว่าตามที่ อ่า list มาหรือว่าตามที่แบบดีๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะกินตามที่แบบ อ่า สตรีทฟู้ดก็ย่อมได้นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็เตรียมเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วน ตม.ไม่น่ากลัวทุกคนก็มาเที่ยวกันได้ แล้วก็เอกสาร
นี่ไงเอาขนมปังอยู่นี่ไงเอาขนมปังวางก่อนแม่
เคอี ทีเอต่างๆก็
เออ
ขอให้ผ่านอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือภาวนา
อืม
เพราะว่ามันก็ยากนิดนึงเนาะ ส่วนในเรื่องของ อ่า ค่าใช้จ่ายทุกคนก็บริหารกันเองนะคะ ให้มันแบบสมเหตุสมผลนิดนึงเนาะ วันนี้ก็ต้องลากันก่อนเนาะทุกคน คลิปหน้าเจอเลยนะคะทุกคนก็ติดตามกันไว้นะ ลากันไปที่ตรงนี้นะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe ให้มีนาด้วยนะทุกคน